ยินดีต้อนรับคณะนิเทศติดตามการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนบ้านพระปงทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สองร้อยสี่สิบเก้า คน จำนวนบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบหก คน ผ่านการบริหารงานสี่ฝ่ายของสถานศึกษาได้แก่ กลุ่มบริหารงานวิชาการ กลุ่มบริหารงานบุคคล กลุ่มบริหารงานงบประมาณ และกลุ่มบริหารงานทั่วไป ภายใต้การส่งเสริมและสนับสนุนเป็นอย่างดีของนางสาวปฏิภาวงศ์ชมพู ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพระปง รูปแบบการบริหารสถานศึกษาด้วยนวัตกรรมพระปงโมเดล เป็นรูปแบบที่ได้สังเคราะห์มาจากหลักการและทฤษฎีการบริหาร โดยนำมาเชื่อมโยงให้มีความสอดคล้องเป็นวงจรเชิงระบบ โดยใช้หลักการทางการบริหารต่างๆ เช่น หลักธรรมาภิบาล หลักการสร้างทีมงาน วงจรคุณภาพเดมมิง พี ดี ซี เอ หลักการวางแผน การนิเทศแบบกัลยาณมิตร
โรงเรียนบ้านพระปรงได้มีการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ตามวงจรระบบคุณภาพ พี ดี ซี เอ ทำให้นักเรียนทุกคนได้รับการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างทั่วถึง ใกล้ชิด ส่งผลให้คุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษาในภาพรวมที่สูงขึ้น นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตร มีทักษะชีวิต ปลอดจากการออกกลางคัน และปลอดสารเสพติด รวมทั้งอบายมุขต่างๆ โดยมีขั้นตอนและวิธีการดูแลช่วยเหลือนักเรียนดังต่อไปนี้ หนึ่ง ครูที่ปรึกษารู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล โดยการศึกษาข้อมูล การสังเกต สอบถาม สัมภาษณ์ และการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกคนอย่างจริงจัง และต่อเนื่อง สอง การดำเนินการคัดกรองนักเรียน และนำผลการคัดกรองไปดำเนินการในขั้นต่อไป สาม ส่งเสริมและพัฒนานักเรียน โดยการจัดกิจกรรมโฮมรูม การประชุมผู้ปกครองในชั้นเรียน การจัดกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนานักเรียนในรูปแบบต่างๆ ที่มีความหลากหลาย อาทิ กิจกรรมส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิชาการ กิจกรรมส่งเสริมความสามารถพิเศษ ด้านดนตรี กีฬา และศิลปะ กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมโรงเรียนวิถีพุทธ กิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน และกิจกรรมเพื่อนที่ปรึกษา วาย ซี เป็นต้น สี่ การจัดกิจกรรมป้องกันช่วยเหลือ และแก้ไขปัญหาต่างๆของนักเรียน ทั้งรายบุคคลและหมู่คณะ โดยการจัดกิจกรรมต่างๆให้แก่นักเรียน ได้แก่ ด้านการเรียน เช่น การแก้ปัญหาผลการเรียนของนักเรียนที่ไม่ผ่านการวัดและประเมินผล ด้วยการสอนเสริม นอกเวลา การแก้ไขปัญหาการอ่านไม่คล่องเขียนไม่คล่อง ด้วยกิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน และกิจกรรมทดสอบการอ่านการเขียน และคิดเลขคล่อง โดยครูประจำชั้นในทุกปลายเดือน เป็นต้น ด้านเศรษฐกิจ เช่นการจัดหาทุนการศึกษาเพื่อมอบให้กับนักเรียนทุกคนทุกระดับชั้น ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ การจัดหาอุปกรณ์ เครื่องแบบเครื่องแต่งกาย รองเท้านักเรียน เพื่อมอบให้นักเรียนครบทุกคนทุกระดับชั้น ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในกิจกรรม รองเท้าทุกคู่เพื่อหนูทุกคน การนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อพัฒนาทักษะอาชีพให้แก่นักเรียน ในระหว่างเรียน ในโครงการ โรงเรียนร่วมพัฒนา ภายใต้มูลนิธิ มีชัยวีระไวทยะ ห้า การส่งต่อนักเรียนที่สอดคล้องกับสภาพปัญหา ทั้งการส่งต่อภายใน และการส่งต่อภายนอก โดยมีเครือข่ายสหวิชาชีพต่างๆ คอยให้การดูแลช่วยเหลือ ผลการดำเนินงานตามสภาพความสำเร็จของระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ด้านผลผลิตของโรงเรียนบ้านพระปรงมีดังนี้ นักเรียนได้รับการพิทักษ์คุ้มครอง ดูแล หนึ่ง ด้านสุขภาพสวัสดิภาพและยาเสพติด โดยการคุ้มครองด้านการบริโภค อาหารที่สะอาดและราคาถูก การได้รับการตรวจสุขภาพและดูแลความปลอดภัย ด้านการจราจร คุ้มครองให้นักเรียนปลอดภัยจากยาเสพติด และการติดเกม และการบริโภคสื่ออย่างไม่เหมาะสม โดยการให้ความรู้และเข้าร่วมกิจกรรมการอบรมจากหน่วยงานต่างๆ สอง ด้านความเสี่ยงทางเพศ เช่น คุ้มครองนักเรียนให้ปลอดภัยจากการคุกคามทางเพศ โดยการเยี่ยมบ้าน แนะแนวทาง ให้ความรู้แก่ผู้ที่เกี่ยวข้อง สาม ด้านการเรียน ช่วยให้นักเรียนจบการศึกษาทันเพื่อน สามารถเรียนต่อและประกอบอาชีพได้ สี่ ด้านเศรษฐกิจ นักเรียนที่มีฐานะยากจน ได้รับการช่วยเหลือจากผู้บริจาคทุนการศึกษา ในแต่ละปีไม่ต่ำกว่าจำนวน ห้าหมื่น บาท นักเรียนที่เดือดร้อนได้รับทุนการศึกษาปัจจัยพื้นฐานอย่างทั่วถึง การดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ส่งผลสะท้อนในภาพรวมของโรงเรียน ทำให้โรงเรียนบ้านพระปรงประสบผลสำเร็จ ได้รับรางวัลเกียรติยศต่างๆมากมาย เช่น มีผลสัมฤทธิ์และพัฒนาทางด้านการเรียนสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยมีผลการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต ในรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม อยู่หนึ่งในสามของโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ในเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาปราจีนบุรีเขตสอง มีผลการทดสอบการอ่านการเขียนระดับชาติ อาร์ ที ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ในระดับดีเยี่ยม ได้รับรองมาตรฐานการศึกษาในการประเมินคุณภาพภายนอกรอบ ห้า จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน ในระดับดีเยี่ยม ทั้งระดับปฐมวัยและการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับทอง จากกระทรวงศึกษาธิการ ได้รับรางวัลชนะเลิศ ยอดเยี่ยม ระดับประเทศ ประเภทโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาขนาดกลาง ในการคัดเลือกสถานศึกษาที่จัดระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนดีเด่น จากทั่วประเทศของสพฐ.
ซึ่งทุกสิ่งที่นำเรียนล้วนเป็นผลงานจากความร่วมมือร่วมใจเป็นหนึ่งเดียวของครอบครัวบ้านพระปรง และเราชาวพระปรงรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ต้อนรับการมาเยี่ยมเยียนของทุกท่านในโอกาสนี้ ขอขอบพระคุณทุกท่านครับ